สวัสดีครับ วันนี้วันพุธที่ 22 ธันวาคมนี่เลย มีอะไรออกเนี่ย
โอ้
อย่างนี้มันต้อง
ไม่มี
CP แล้ว
อ่า
เฮ้ยเขาบอกว่าค่อยๆกรีดระวัง โอ้โหต้อง
จริงเหรอครับ
ต้องใช้ด้านไม่คมนะครับ แล้วก็แตะเบาๆ แตะแบบเฉียวๆเลยครับ มันอาจจะโดนของได้ครับ
โอ้
ไม่รู้มีอะไร
ผมว่าไอ้การ์ดแถมแน่เลย
ครับแถมครับแถมพี่รู้แล้วล่ะมีอะไร
นี่หรือว่า
แต่ว่า
เป็นลายเซ็นหรือเปล่า
มันก็สุ่มอะนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง
อ๋อแถมแถมแล้วก็สุ่มอีกด้วย
ได้ไปเลย
โอ้
VCP
นี่ไงโอ้
ศูนย์สามนะครับ
อ๋ออันนี้คือสุ่มใช่ไหม
เฮ้ย อันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
อ๋อไม่น่าสุ่มนะครับ เห็นหน้าไม่เหมือนเลย น่าจะไม่สุ่ม
อ่า
น่าจะให้ชัวร์ๆอืมน่าจะชัวร์
อ๋อนี่ชัวร์มั้งอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูดูของที่ซื้อ ใครที่ซื้อตั้นหนึ่งก็จะได้นะครับ โอ้โห ต้องซื้อเป็นตั้นเลยเหรอวะ อันนี้พี่ก็จะแยกขายนะครับ
เป็นเป็นชุด SP Pack ใช่ไหมอันนี้
ในซองในนั้นก็มี
ในไหนก็มี
ในบล็อกก็มี
ในบล็อกก็มีนะ
อ๋อชุดที่แล้วก็มีนี่แบบนี้ใช่ไหม
แต่อันนี้มันให้ครบเลยไง
ที่ที่เป็น buddy อ่ะ
อ่า
อันนี้เหมือนให้ครบเลยไหม
แต่เปิดตั้นให้มาหนึ่งชุดก่อน
อ่านี่ ให้มาหนึ่งชุดใช่ไหมเฮ้ย
เป็นเป็นตัวที่มีอยู่อยู่
ครบ
มีอยู่อยู่
อยู่แล้ว
อ๋อมันจะ
แล้ว
ด้วยโอเค
วนอยู่แค่นี้ใช่ไหม
ทุกแคร์เลยป่ะทุกแคร์เลยป่ะหรือไม่
แต่นุนุบามออกก่อนการ
เหรอ
อุ๊ย
ออกนะของในออกทิกเกอร์ในบีทีมา
แต่ใบหน้าเนี่ยในซองเมื่อกี้ไม่มีนะ
ผมขอดูหน่อยนะผมขอดูอันนี้ ผมขอดูอันนี้หน่อยนะครับ
ไอบอลหยิบไอ้นู่นมาหน่อยดิ
มีนั่นนะที่ไม่มีไอเกนหนึ่งอะ
อันหนึงอ่ะแพ็ค
จำใช่เปล่าวะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ะ
จำได้ป่ะไอ้ตา
เกียร์สองมีแล้วเหรอตัวเนี้ย
ไม่มีนะ
ไอ้ตาจำได้ว่าแพ็คไหนพี่หยิบมาหน่อยเดี๋ยวบนโต๊ะอะ
อะไรเหรอครับพี่ผมแพ็คอะไร
ที่พี่ให้ดูวันนี้แพ็คหนึ่งอะ
บัดดี้เหรอคืออะไร
ไอ้ไอ้ตั้นหนึ่งที่บอกได้ตั้นละได้ตั้นละแพ็คอะ
อ๋อ ผมผมไม่รู้มันอยู่ตรงไหนอะ
อ๋อมันอาจจะไม่เหมือนกัน
อยู่บนโต๊ะ
ที่ที่เป็นพวกที่เป็นพวกบัตเตอร์เบดอะ
สีฟ้าฟ้าๆอ่ามานี่มานี่
อ่าอ่านั่นแหละนั่นแหละ
อ้าว เฮ้ย
อ๋อ ก็ตาม clan ตาม clan เลย
อ่ายังไม่เห็นเลย
เออ ยังไม่เห็น
ไอเห็นได้ไงนั้นได้แยกสดมาต่างหาก อันนั้นได้จากนอกบล็อก อันนี้คืออยู่ในอยู่ในตั้น
มามาก่อนผมจะยังไม่เห็นสินะ
อันนี้ก็ต้องโก
นี่
มีบัตเตอร์เบดฟูอาร์ต
ก่อนอื่นเลย พวกนี้เดี๋ยวพี่จะขายแยกหมดเลยนะครับ
อยากได้อะ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังไม้เดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายเดี๋ยวซื้ออยู่แล้วไม่ต้องห่วง
ซื้อดิ ซื้อดิ เน่
ไม่หลังไม่
ตัวไหนมาก่อนการอะ
ไอ อ่าไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวดูเอา
ก็มันเป็นมันเป็นทิก
ตัวไหนวะอ๋อนี่อนาคตเหรอมีอนาคตด้วยเหรอ
เดี๋ยวนะเปิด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 ก่อน ทิก trigger มันจะออกในไอ้นี่ เอ
บี่ที
อบีทีบีทีแค่นั้นแหละ
แค่นั้น เออนึกว่า
อ๋อ
ออก
ก่อนการก่อนการนี่คือนานนะ
อ๋อพี่รู้ละ ไอ
จะได้เล่นก่อนเดือนหนึ่งไง
ไอแฟรงค์นี่มันรอมาวันไหนมันมาช่วยพี่ pre-order เออมาช่วยพี่ระเบิดเลยเนี่ย
เลีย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 แข้งเลียขา
พี่บอกว่าช่วยช่วยเดี๋ยวพี่ขายให้ถูกถูกๆมันได้มาหลายรอบแล้ว
เฮ้ยอันนี้มัน
ครั้งที่แล้วมันล่อเกียร์ไปเท่าไหร่วะแฟรงค์ร้อยเดียวป่ะ
แปดแปดสิบบาท
แปดสิบบาทโหโคตรช้ำเลยอะขายได้ห้าร้อยอ่ะ
รอบรอบนี้ไม่ได้นะครับรอบนี้ไม่ได้
โอ้โห รอบนี้ต้องเห็นใจกันแล้วมึง รอบแล้วขาดถุยไอ้ขาดทุง
เอ๊ะอันอันอันนี้คือในนี้เหรอ
ไม่ไม่อันนี้คือนอก
นอกนี้เหรอ
คือคือไม่เกี่ยวกับอันนี้เลยใช่ไหม
ไม่ไม่เกี่ยว เกี่ยว
อ้าวเกี่ยวอะ
ก็คือซื้อตั้นแล้วจะได้นี่มา
คือ
อ๋อ
พี่ซื้อตั้นหนึ่งพี่ได้นี่มาต่างหาก ส่วนพวกนี้อยู่ในกล่อง
หนึ่งตันได้หนึ่งชุดเลย
อันนี้อันนี้ไม่อันนี้มีชุดเดียว
โอ้ก็บัตเบดแล้วเนี่ยแบบเนี้ยใช่ไหม
โอ้ย อยากได้อะ
ซื้อสิครับพี่
ไม่เอ้ยขอขอดู
คือบาสเบดนี้ก็
เอา
หน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ไม่ได้สุ่มในกล่องนี้ใช่ไหม
ฮะ
ไหน
ในกล่องนี้ยังมีสุ่มไอพีอยู่ไหม
มีเหรอ
SP มี
มีเหรอบัตเตอร์เบดฟูอาร์นะมี
บัตเบดฟไม่มี
อันนี้ไม่มีเนาะ
อ๋อ
อ่ามาเอาเก็บก่อนดิ
ไม่มี
อ่าเรามาเริ่มระเบิดตั้นเลย
อยากขโมยมากเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้แม่งเอาไปไอ้บอยไปเก็บดิ เดี๋ยวมันขโมย
เอ้ยเราเรามาเปิดบล็อกแล้วเดี๋ยวการ์ดหายวันเนี้ย
ไม่มี
อ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มจาก
อ๋อ
เราตั้นหนึ่งก็สิบสองกล่องนะ
จะเปิงในตำนาน
ไม่แล้วนี่มันลุ้นเอเซลเอเซลแพงกว่า
ดูซิว่า เอ้ยเราเรามีตัวอะไรลายเซ็นวะ
เอซิล เอซิล
เอเซล
บอลบอลเอซิล
เขาเซล
เขาว่าไม่ออกทุกตั้นจริงเปล่าวะ เดี๋ยวต้องลอง
ต้องลอง
มีข่าวมาบอกพี่ว่าออกเลยนะ ออกร้อยใบเลยใครบอกมาวะ
มีแค่ร้อยรหัส
จริงเหรอ
มีร้อยใบ
จริงเหรอ
เออ
ร้อยรหัส
แล้วมันมีรหัสด้วยเหรอ มีเลขด้วยเหรอ
เลขข้างล่างอ่ะพี่
มี
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เลขข้างล่าง
ด้วยเหรอ
เนี่ย
เลขข้างล่างมีอยู่
อืม
เอาจริงดิ
มีมีแค่ถึงร้อยใช่ไหมอ่า
อันนี้ไม่ชัวร์จริงหรือเปล่า
แล้วพี่บอกเลยว่า พี่ดันทะลึ่งลงไปขาย Shopee แล้ว
อ้าว
แล้วถ้ากูแกะตั้นหนึ่งแล้วไม่เจอเนี่ย
ไม่มีของให้ลูกค้าด้วย
ไม่มีให้ลูกค้าเลย ต้องเคาะไปไม่ได้ เราต้องหาให้ได้
ต้องหาครับ
เฮ้ย มันเหนียวจังวะสงสัยจะมีวะเฮ้ย
อืม
เพอเจอร์เนี่ยอ่ะ
ครับ
ลุยเลยอันแรกอ่าใน
อ่ะอันนี้ SP Pack
อ่ะในกล่องนี้ก็ได้
มิซากิ
เฮ้ยเมื่อกี้มีสี่หนึ่งในสี่นั้นแบบนี้เปล่าวะ
มีมีสี่มี
อ๋อเหมือนกันใช่ไหม
มีแต่ไอเจียที่ไม่มีในในนั้นอะ
เออไอจีอยู่ข้างนอกครับ
ปนแล้ว
เฮ้ยปล้นไม่กลัวกลัวขโมย
เอาหรอต่างกันต่างกันยังไง
โจรไม่ไม่ไม่เหมือนกัน
ปล้นมากูสู้ได้เว้ยขโมยตอนกูไม่อยู่
อ๋อ
ปนปนคือซึ่งซึ่งหน้าไง
อ๋อ
มามาแกะเลยลุยลุยลุย
แต่บอกเลยที่เนี่ย นินจาเยอะมาก
มันมีกี่แคนวะ
มีห้าแคนครับ
โลกงาน
ไหนตัวไหนเก่งๆโชว์มาเลยเปิดเปิดได้แล้วโชว์
มีน้ำมายากลด้วยพี่
เนี่ยครับ
อ่าช่วยกันแกะช่วยกันแกะเร็วๆหน่อย
เราเราจะบอกก็ได้ครับ
ถ้าผมเจอเอเซียผมก็อุบอุบไว้นะ
เอาละพี่เอาเลยเอาเลย
เออ
กลับบ้าน
โอ้โห
เอาแยกแคนไป
เราเราบอกตัวเก่งๆได้เลยใช่ปะ
อ้าว SP
บอกเออ
ผมเริ่มด้วยตัวนี้แล้วกัน
เอาแยกเลยดิ
อ่าเอพีคือแยกเลยใช่ไหมพี่ผม
SP แยกเลย
SP แยกมานี่นี่ SP แยกไหม
อันนี้ออร์เคิลอยู่ไหนอะ
เอาแล้วเคลื่อนอยู่ยังไม่ออก เอาอันนี้เป็นใบแรก
อ่ะเดี๋ยวให้แฟรงค์เลี้ยงให้แล้วกัน
โอ้โห
เอา
แฟรงค์ครับ
โยนขี้
ช่วยกันเรียงดิช่วยกันเรียงดิถ้าให้แกะ
นานารุ
โอ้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 
ถ้าให้
ไม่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 
โอ้แม่งชักเละว่ะ
นี่
คนมันเยอะไปอ่ะเดี๋ยวผม
รอยันอยู่ไหนพี่
ไม่เป็นไร
ถอยแล้วกัน
คนเยอะดี ช่วยกันทำจะได้เร็วๆ ไอ้แม็กมึงอ่านใบนี้ดิ
โอ้ย
เราก็แค่ไม่โม่ก็พอ
ครับ
อัน
เดี๋ยว
เขา
นี้อะไร
ผมบอกไปไปคุย
ว่าเก่ง
skill ดีกว่า แล้วก็ให้
เออ
ให้ให้ให้คุณแฟรงค์ไปคุย
พี่ตรวจสอบ
skill ดีกว่า ผมไม่ค่อยแม่นภาควี
อันนี้ skill นะครับโอ้ย
หมอมองเห็นไหมแฟรงค์ต้องปีน
น่าจะเห็นดู skill เกอร์ชันเลยกันนะ เมื่อมัน boost เสร็จนะ
รอตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละ
ถ้าแวนการ์ดเป็นชื่อเอเซลเนี่ย
เขย่าอะนะ
สามารถ counter blast หนึ่งและเอามันเข้า soul แล้ว call การ์ดในมือไม่เกิน
มันงออยู่ไหม
Oracle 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 นี่
หนึ่งใบ ได้
เก่งใช่ไหมเนี่ย
เก่งมันปั่น
โก
wave
อ๋อ ปัดเวฟ
แล้วมันแล้วมันมีบางตัวที่บอกว่า
รอยอน
เฮ้ย
ลงจากมือ call monster
ได้ข่าวว่าชุดนี้โกนี่
โกเสริมแค่สามใบนะแต่เก่งชิบเก่งโคตร
แต่ว่า
มีแป้งไหมพี่
นี่ตั้งแต่เล่นมายังไม่แพ้เลยเนี่ย
นิโกมีแป้งไหม
โกยนี่
เหมือนเหมือนมีแป้ง
เฮ้ย เออว่ะ แกะซองเดียวรู้สึกมือมันลื่นๆว่ะ
แล้วเฮ้ยระวังใบสุดท้ายมันติดติดสองนะ
นูบาธรรมะ
เหรอ
เพิ่งเป็นมา
เฮ้ยระวังวันสุดท้ายติดซองด้วยพวกมึงออกมาดีๆนะเว้ย
อ๋อชุดนี้ชุดนี้ VR ไม่เป็นฟอยล์นูนนะครับ
เออบริษัท
เป็นฟอยล์
ไหนดูซิอ๋อ
แยกมา
พี่ลืมให้ดูตามธรรมเนียม
ธรรมดาเลย
ได้อะไรเนี่ย
อ่า
ลายเซ็นป่ะ
มันไปอยู่ตรงไอ้ต้าดีกว่า
ป่าป่าป่า
ตกใจหมด
เอาตัว
นี่นะครับ
อันนี้เป็นตัวหลัก
ฟอยล์เรานะครับมันจะเป็นแบบนี้นี่เราจะเป็นฟอยล์
มันมันไม่ใช่ฟอยล์นูน
มุบามุบาธรรมะอยู่ไหนมุบาธรรมะ
เรียบๆไม่นูนนะครับ
นูบาธรรมะอยู่
คุมโปงแล้วแบบเนี้ย
นี่นูบาหมดเลยใช่ไหม
นี่รูปบาหมดเลย
นี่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 นูบา
อันนี้เราย่อนไปเดียว
โกปาดินครับ
นี่
อ่ะ
โกอยู่นี่นูบาอยู่นี่
กูจะไปไหนต่อดีวะเนี่ย
นุบานุบา
อ่าเอาเฟดก่อน
นี่เอาเฟดเอาเฟดว่าไง
เอาเฟดก็เป็นตัวหลักอยู่ไหมเนี่ย
อันตัวเอาเฟซบอกว่า
ก็ต้องใช้
skill ไม่อยู่ van นะครับ Blaster Blade
หมดแล้วมั้ง
เดี๋ยว
บัตเตอร์เบดบัตเตอร์เบดของคุณทั้งหมดนะครับ ที่อยู่ช่อง rear ช่องกลางครับ ได้แบบได้ power หนึ่งหมื่นและ shield ห้าพันอีก skill นะครับ เกยช่องแวนการ์ดเมื่อมันลงสนามเนี่ย สามารถ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งนำบัตเตอร์เบดจาก drop zone หนึ่งใบเนี่ยขึ้นมือคุณได้และและอยู่นี้ได้หมื่นห้า
อ่า โอ้โห
และถ้าในถ้าคุณมีการคำว่าอัลเฟดอยู่ใน soul คุณด้วยเนี่ย บวกหนึ่งคีด้วย
นี่มันตู้เย็นชัดๆเลยตัวตู้เย็นเนี่ย
ในในตู้เย็น
เบื่อขี่ม้าแล้วเล่น
อ่าอ่า
ตู้เย็น
ดีกว่า
เสกโกน
ตู้เย็นในตำนาน
อ่าเดี๋ยวพี่จะให้ดูพนักงานเรานะครับ มันมาลุมถึงพี่ครับเนี่ยตึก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 นี่เจ็ดแปดคนครับเอ้ย
อ่า อ๋อหมดแล้ว
นี่นะครับ
เดี๋ยว
ถ้าใครเคยดูคลิปเก่าๆนี่คือพี่แม็กซ์นะครับ
หมดแล้ว
สวัสดีครับ
เมื่อก่อนนี้มันจะไม่ออกกล้องแล้วเพราะแม่มันด่า
แต่เล่นเก่งมาก
แต่ตอนเนี้ยไม่เป็นไรแล้วแม่มันก็ด่าเหมือนเดิมครับ
ชินชาละ
แต่เล่นคนนี้เล่นเก่ง
แต่แต่มันโตขึ้นแล้วมัน
เฮ้ย
ใครลืม
แข็งแกร่ง
ใครลืม
ใครใคร
ใคร
เอา
เฮ้ย
ลืม
มีคนไม่หยิบออกมาจากกล่อง
ติดซองเหรอ
ฮะ
มีคนไม่หยิบออกมาจากซอง
โอ้โห
นี่ยังเช็คอยู่
โอ้โห
อืม
ตายตายตาย
อ่ะแปมอันนี้
กูเริ่มระแวงแล้ว
ตอนนี้
กล่องกล่อง
ชิบหาย
พี่ผมครับรอเปิดเสร็จแล้วรีวิว
หนึ่งหมดแล้วใช่ไหมพี่ อ่ะสรุป
ทีเดียวเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเปิดสุบไอพีมีกี่ใบ
SP SP มีกี่ใบ
สี่ครับ
สี่เหมือนเดิมที่เคยมีนะครับสี่
ปกติมันจะกินใช่ไหม
ยังไม่เจอ
ปกติกินปะ
ยังไม่เจอตัวพิเศษ
ไม่เจออ่า ยังไม่เจอ AVR
อ่าเดี๋ยวนะ พี่พอดไว้ก่อนพี่จะนับก่อนว่ามันครบเปล่า
หุ้ยโอลาคาแล้วโอ้ย
เอา คืออันแรกเรา
อันนี้เก็บ
บล็อกแรกเราแกะเสร็จแล้ว
ใช่ใช่
นู่นแล้วก็บล็อกสองเราก็แกะต่อแต่เดี๋ยวเราจะมาสรุปบล็อกแรกก่อน
เดี๋ยว ทำไมเราย่อนน้อยจัง
เราเราเราจะสรุปทีเดียวนะว่าตัวไหนเก่งไม่เก่งเดี๋ยวเราก็ไปสรุปยอดทีหลัง
อืม
เดี๋ยวตอนจบเรานับอันนี้
SP ได้สี่ใบเหมือนเดิมไปไหนแล้ววะ
วางวันนี้จ้า SP
ฮะ
กล่องที่สองก็ยังได้ตัวสุ่มตัวนี้นะครับ
วาง ใช่แยกแคปไปเลย
อุ้ย รอย่อนขาดใบหนึ่ง ขาดตัวเก่งเติม
P อยู่ไหนวะ
เติมใบเดียว
SP อยู่ไหนเนี่ย
SP อยู่นี่ฮะ
SP ของบล็อกแรกอยู่ไหนอันนี้นี่นี่พี่
อ่ามาดูดิ อ้าว SP นะครับ มันจะเป็นแบบเรียบนะครับ รอบนี้แล้วก็ไร้กรอบเหมือนเดิม
เปลี่ยนอารมณ์บ่อยอย่างนะบริษัทเนี้ย
นี่นะครับ อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอให้ใช้ได้
รอยัลวางก่อน
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง
อ่ะเรามารีวิวตัวเก่งๆก่อนดีกว่าแฟรงค์มา
อ่า เมื่อกี้รอย่อนเราหมดแล้วเพราะว่าไอ้นี่หมดแล้ว
ตัวไหนเก่ง
ต่อไปเป็นโกเพลเดนแล้วกันสุดแกร่ง
อาโกมาก่อนเลยมา
เมื่อกี้เรารีวิวใบนี้ไปแล้วนะฮะ
รอยัลพาลาดิน
ใบนี้เรารีวิวไปแล้ว
รอยัลพาลาดิน
ต่อไปเป็นสองใบนี้
อะอะไรเอานี้แล้วนะ
นี่ไปแล้ว อ่าเหลือสองใบนี้
เรียกโอ
อ่าเริ่มจากใบนี้แล้วกันใบนี้ใบนี้ใบนี้
โอ อันนี้มันเท่ นี่โอลาเคิล
เอาเริ่มไปนี้
skill เกิดช่องเหมือนกันนะครับ soul blast หนึ่ง retire ใบนี้นะครับใบนี้
โอ้ลืมไปพี่ล็อก
โอเค เอาเอา
โอ้
พี่ล็อกโฟกัสไว้ลืมไป
รอย่ออยู่นี่ครับ
โอ้โหสว่างปี๊ดเลยมึง
มังกรอยู่ไหนมังกรอยู่ไหน
โอ้ไม่นะ
ไหนมังกรวะ
เฮ้ยมันสว่างงี้วะ
อ่าได้แล้วมั้ง
อืมตกใจหมด R S P เฮ้ยมาคาสีสวยจังวะ
อ่ะ
อืม
ว่าไงแฟรงค์อ่านมา
รีเออ soul blast หนึ่งไม่มันอยู่แบบนะ soul blast หนึ่งแล้วเรา retire การ์ดใบนี้
มองไม่เห็นใบใบนี้ใช่ไหมอ่ะ
อืมอ่าบนบนช่อง rear guard อืม
อ่ะ
แล้วก็ค้นหาราชสีห์บอลผู้เร่าร้อนบอลเอเซลไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดคุณ ride การ์ดใบนั้น
อ่านจากตรงนี้จะได้รู้ว่าอ่านออกไม่ออก
ใน ride การ์ดใบนั้นในสภาพ stand นะครับ แล้วก็อ่า
อย่าเขย่าโต๊ะ
และอยู่ในนั้นได้ลบหนึ่ง
ก็คือไม่ต้องมี FL ในมือใช่ไหมฮะ
จากนั้นสับกองการ์ด หืม
ไม่ต้องมี FL ในมือ
ไม่ต้องมีอะไรในมือหาจากกองขอให้
อ่
อ่าหา
มีแค่นี้ก็ได้
า
ยังยังมียังมีอันนี้
เลย เอายังอีกเหรอ
skill ร่างเก่งมาก skill เกิดช่อง rear guard นะเมื่อมันลงสนามนะครับผม
เมื่อลงได้อะไร
คุณสามารถ เมื่อลง call มือหนึ่งลงช่อง rear guard ปั่น wave ไง โกมันจะมีปั่น wave ใน battle phase อันนี้สมมติลงใน battle phase อ่ะก็ได้ลงมืออีกเพิ่มหนึ่งจะได้เพิ่มรอบตีหนึ่งรอบ
อืม อืม
อ่ะต่อไปต่อไปสุดแกร่งอันนี้สุดแกร่งจริงโอ้โห
หมดยัง ไม่เลย
เลเวนแฮเอเซลนะครับ skill จากมือนะครับ ถ้าเป็นการคุณ มีถ้าแวนการ์ดคุณเป็นบอลเอเซลเนี่ย สามารถ counter blast หนึ่งแล้ว ride การ์ดในสภาพ stand ได้
ถ้าบอลเอเซลมันยังฝันร้ายไม่พอ
แล้วก็
เราแนะนำให้เจอเลเวนแฮร์
อ่า เราเรามีฝันร้ายเพิ่มต่ออีก skill นะครับเกิดช่องแวนการ์ดเหมือนกันนะครับ เมื่อมันตีเนี่ย
ผมดำ
ถ้าคุณมีบอลเอเซลอยู่ใน soul เนี่ย คุณสามารถ counter blast หนึ่งจนจบการต่อสู้ การ์ดนี้บวกหมื่นห้าบวกหนึ่งคีแล้วก็ห้าม PG ด้วย
โอ้โห
จัดไป
ปิดเกม
ตัวเก่าเพิ่มนี้
ตรงตรงนี้เอาเก็บเลยไหมผมเอารวมเลยไหมยังยัง
เดี๋ยวดิอันอันไหนยังไม่เก่งอ่ะ
อืม
บล็อกบล็อกแรกเก็บไว้ก่อน
อันตัวไหนจะรีวิวตัวไหนอีก
เออริวไปต่อไปเป็นนารุแล้วกันโอ้โหเยอะเหลือเกิน
อ่านารุมานารุเอ้ยนารุกี่ใบเนี่ย
เอาเลี้ยงขอเลี้ยงเกตก่อน
อันนี้ใส่
โหนารุหกใบเลยเว้ยอ่ามามา
เพราะว่ามันมันมันเพิ่งซับของมาเพราะว่าทีทีดีออกมาตั้งสองเดือนนี่เพิ่งเอาของเสริมเนี่ย
เอา
เขาเขียน
อันนี้ skill
ชื่อแคนมา
เมื่อมันอยู่ใน drop zone นะครับ ถ้าเกิดเกิดการ bind rear guard ใน turn เมื่อ rear guard ของคู่แข่งถูก bind ใน turn คุณนะคุณสามารถ call การ์ดนี้จาก drop zone ได้และบวกสามพันด้วย
ขอคอใน drop เลยนะ
อ่าแต่ตอนนี้มันยังไม่เก่งเท่าไหร่ต้องรออีกอีกช่วงโอ้โหเก่งมาก
อืม
นะ
ต่อไป
ต่อไปอันนี้เอออีเดโมดิชันดากอนเกิดช่อง rear guard เมื่อมันถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard แถวหน้าเนี่ย การนี้ได้บวกสามพันอีก skill เกิดช่อง vanguard เมื่อมันตีฮิตจั่วหมดแล้ว
ใครก็ให้มึงฮิตเขาเนี้ย
ทั้งประเทศอ่ะ
อุ้ยส่วนใหญ่เกรดหนึ่งเขาปล่อยนั่นแหละเหรอเหรอ
เกรดหนึ่งกูไม่ให้ฮิตแล้วกูไม่ปล่อย เดี๋ยวมึงจั่ว
ประเทศอะไร
อันนี้ skill เกิดช่อง rear guard นะเมื่อมันลงสนามนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยพวกมึงถ้าคุยเล่น อย่าเพิ่งคุยเล่นกัน
เมื่อเมื่อเมื่อลง rear นะครับ soul blast สองเลือกใบ rear guard แถวหน้าของคู่แข่งหนึ่งใบและอยู่นี้ได้บวกสามพันอีก
รู้มาทำไม
skill เกิดช่อง rear guard เหมือนกัน
อันนี้แม่ใส่
ในการต่อสู้ที่การนี้ตี vanguard เนี่ย ถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard ในแถวหน้าเลยเนี่ย ตัวนี้บวกห้าพัน
อืม เดี๋ยวนะ พี่จะบอกก่อนว่า เดี๋ยวพี่จะแกะเนี่ย
หนึ่งคาร์ตอน
พี่จะแกะตั้งแต่ว่าพี่ลองแกะข้างบนดูก่อนนะ
อืม
ว่าข้างบนจะได้ตัวอะไรบ้างนะ ดูดิข้างบนข้างล่างมันจะต่างกันไหม
โอ้โอ้
เฮ้ยแม็กเก็บให้พี่หน่อยแม็ก
นี่ทับทับล้อไงทับล้อ
ทับการ์ด
เฮ้ย
ทับล้อ
ทับล้อ
แม็กโหลดเก็บให้พี่หน่อย
ได้
เมื่อกี้เกรดอะไรแล้ววะแฟรงค์
เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ไปถึงไปอ่ะหมดแล้ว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 
กี้ตัวนี้เสร็จยังตัวเนี้ย หมดแล้วนะ
อ่า ต่อไปเป็นนี้
ต่อไปเกรดสองอีกตัวเนี่ย
อ่า skill นะครับ เกิดในช่อง rear guard นะ turn ละครั้งนะครับ เมื่อ rear guard ของแข่งถูก retire ใน turn คุณคุณสามารถทำให้ rear guard แถวหน้า เอ๊ะ rear guard ที่อยู่ในแถวตั้งเดียวกับอยู่นี้สองใบได้บวกห้าพัน
เก็บไปได้
อ่าหมดแล้วหมดแล้ว
หมดยัง ต่อไปเกรดสาม
เอาไปเอสาไหมเอา VR ก่อนแล้วกันอู้เอาอย่างนั้นแหละอ่า
เอาไหนก่อน เอาตัวนี้ก่อนนะ
อันนี้ใส่
skill turn ละครั้งนะเมื่อมันตีเนี่ย สามารถ counter blast หนึ่งเลือกใบ rear guard แถวหน้าของคู่แข่งหนึ่งใบนะครับผม แล้วก็สามารถทิ้งการ์ดในมือของเราในตามตามจำนวน rear guard ของคู่แข่ง และ stand การ์ดนี้ จากนั้นบวกห้าพันและได้ลบหนึ่งก็ถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard ก็ไม่ต้องทิ้งมือ อ่ะวันนี้หมดละต่อไป break ride
อ่าตัวสุดท้ายอะอะไรนะเบรกไรอ่ะ
อยู่เฮ้ยมัน break ride จริงๆ
จริงเหรอว่าไง
อ่า skill van rear เมื่อมันลงสนามเนี่ย
ไอไอบล็อกที่แล้วมาใส่นี่
แวนก็ได้เรียก็ได้
อ่า counter blast หนึ่งเลือกใบ
บล็อกที่แล้ว อยู่
rear guard แถวหน้าของคู่แข่งหนึ่งใบแล้วมันบวกห้าพันอีก
ใส่รวมไปยัง
skill เมื่อมันถูก ride ทับ call มาลงช่อง rear guard
เดี๋ยวค่อยใส่ทีเดียว
แล้ว vanguard คุณหนึ่งใบบวกหมื่นเบรก
ฮะ
อ่างั้นก็ได้
ถ้าเกิดโดนไล่ทับกระเด้งออกมาเลยเหรอ
เมื่อมันโดน ride ทับไงก็เด้งออกมา แล้ว van บวกหมื่น
อ้ยา
เราเราให้เยอะเราค่อยใส่ก็ได้ตอนนี้
ก็ break ride อ่ะ
อ่ะ
จะไม่เอา
ต่อไปแคนอะไรแฟรงค์
เอาเราเคลื่อนแล้วกัน
อุ้ยได้แล้ว
อ่ะหยิบมา
ได้ SVR แล้ว
ไหนไหนดูดิ
อุ้ย
SVR นาโร
สวยเหมือนกันนะ
อ่าบล็อกเท่าไหร่เนี่ย
บล็อกบล็อกที่สาม
อันนี้บล็อกสามอะ
บอกบอกบอก
อ่าบล็อกสาม
อันนี้ยังไงก็ได้อยู่แล้วใช่ไหม
มันก็ได้อยู่แล้วนะ แต่พี่จะให้ดูอ่าของนารุนะ
ก็ทั่วไป
มันก็จะมีแต่บอกเลยชุดนี้ดูด้วยตาเนี่ยสวยมากเลยอะนี่ก็เหมือนเดิมถ้ามี
เฮ้ยแต่มันสวยว่ะ
เราบล็อกมาผสม
ลายๆอย่างเงี้ย
ผมอยากจับมั่งเลยนะเนี่ย
กันนี่จะดีแล้ววะ
เฮ้ยไม่ได้ไว้ยพี่จับได้คนเดียวมา
จับแล้วสู้
ไม่ใช่โกรอยัล
เมื่อกี้
ใครที่ซื้อใน Shopee Lazada ก็คือใบนี้เลยนะครับ
หยิบไอ้นั่นมันใบนึงไอ้นั่นอะเกสองเกสองรอยอนอะหยิบมาให้ใบนึง
นี่เลยครับ ผ่านมือพี่มาเลยครับ เอามา
เกสองรอยัลตัวไหนเค
ไอตัวดาบคู่อะไอ
มีไหมมีไหม
บิดิเวียในนั้นไม่มีไง
เฮ้ยบล็อกแรกไม่ออกเหรอ
บล็อกแรกไม่บอกไม่ออกใบนี้ก็เลยต้องมาหยิบ
เฮ้ย
แล้วบล็อกนั้นออกกี่ใบเนี่ย
ออก
นี่มาสอง
อ่ะ
จะพูดใช่ไหม
บล็อกละใบเหรอ
จะพูดต่อ
อ่าพูด
พูดมา อะไร
ไม่แฟรงค์เขาจะพูดใบนี้เพิ่มอีกใบหนึง
อ่าใช่ใช่
ใช่
ก็แยกไว้นี่ของรอยัลพี่
รอยย่อใช่ป่ะอ๋อ
อืมเพราะบล็อกแรกมันไม่ออกก็เลยหามา
บล็อกแรกไม่ออกนะฮะ ต้องใช้คู่กัน
อ่ามามา
อะ
เกณฑ์หนึ่งกับเกณฑ์สอง
เอาอะไรก่อน
อันนี้เก่งอันนี้ของของดีเลย เก่งสุดในชุดออราเคิล
เอาแคนอะไรว่ามาแคนอะไรว่ามา
ออราเคิลนะครับ เมื่อมันลง rear นะครับ อ่า ถ้าเป็นการคุณเป็นเกรดสามหรือสูงกว่าเนี่ยสามารถ counter blast หนึ่งจั่วหนึ่งแล้วก็แสดง critical ในมือคุณหนึ่งใบเนี่ย แล้วก็โปะ
แล้ว
แล้วก็โปะ top
โปะกันสดๆให้เห็น
แสดงว่าคุณยังก็ได้เช็คคีย์แน่นอน
อ้าว
เล่นกับไอไอไอกวางก็ได้นะ
นารุไปไหนนะ
เฮ้ยก็เป็นเจ็ดใบเป็นสามใบไม่ใช่นะ
นะก็เป็นก็ก็ได้ก็ก็หลังจากเลี้ยงกวางเสร็จก็แล้วโปะสามใบมันก็เช็คเช็คสองใบก็ได้แน่นอน
ก็เป็นสามใบดิ สามใบทำไมวะ แล้วมึงจะใช้กับกวางทำแปะอะไรล่ะ
เออก็โปะก่อนแล้วก็ใช้กวางไง ก็รู้ยังรู้เราก็รู้ว่า top เป็นขี้ใบหนึ่ง
ทุยมึงไม่ต้องอ่ะงั้นมึงใช้กวางออกก็ได้ไม่มีค่อยโปะไอ้บ้า
อันนี้
จริงไหม
อ่าใช่ ในการต่อสู้ที่การนี้ฮะในการต่อสู้ที่อยู่นี้ถูก
ฟันแฟก
boost อยู่นี้บวกสองพันอีก skill ก็ช่องรายการเหมือนกัน เมื่ออยู่นี้โจมตี vanguard คุณโอ้ย
เฮ้ยแต่แต่แต่ดิ
คุณสามารถ
มือพี่นิ่งไม่นิ่งว่ะ
นำการ์ดจากมือคุณหนึ่งใบไปวาง ไว้บนส่วนของกองการ์ดได้
เมื่อโจมตี hit van
นี่ดูเซ็กซี่ไปแล้ว
อ๋อเมื่อตีฮิตอ๋อเมื่อขอโทษครับเมื่อตีฮิตเมื่อตีฮิต
เซ็กซี่ไปแล้ว แพ้เงือกมาไม่แพ้เงือกเลยนะตัวเนี้ย
แบง
น่ารักว่ะ ดูดิ เฮ้ย อ่าต่อไปเกรดสาม
สกาเลตวิทโคโค่
เดี๋ยวเท้าโต๊ะดึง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 ไอ้แฟรงค์
อ่า skill เกิดช่อง vanguard นะมันถูก ride ทับนะครับเมื่อไรครับ เกรดสองจั่วหนึ่งใบ
เอาโจเลยเหรอ โอ้โห
เมื่อเมื่อไรครับเกรดสองจั่วหนึ่งก็ก็คือต้อง ride มันใบแรกอะอะ
อ่าก็แหละ
skill อีก skill turn ละครั้งนะครับ สามารถ counter blast soul blast counter blast soul blast เกรดสามไปนะจั่วการ์ดสองใบ เลือกทิ้งการ์ดในมือที่มีคำว่าวิสในชื่อการ์ดจากมือคุณกี่ใบก็ได้ คุณได้รับ protect ตามจำนวนวิสที่ทิ้งไป หมดแล้ว
รอยัลไม่ใช่โอโ
ปั๊ม protect แล้วเนี่ยหมดแล้วหมดแล้ว
ต่อไป เกรดสามอีกตัว
อันนี้เกิดช่อง vanguard นะเมื่อมันโจมตีนะครับ แสดง Imaginary Gift protect จากมือคุณกี่ใบก็ได้
เมื่ออะไรนะ
เมื่อมันตี
ไอ้ยะ
แสดง protect อะ
มากี่ใบก็ได้
แสดง protect กี่ใบก็ได้
ศูนย์ใบก็ได้ไหม
น่าจะได้นะ
ได้
และ
ถ้าไม่มี
ศูนย์ใบ
skill แต่ skill ก็ไม่เกิด
ก็ไม่ต้องแสดงนะฮะสุดใบ
ก็ศูนย์ใบไง
และเลือก unit ของเลือก unit แถวหน้าของคุณสามใบได้รับห้าพันจำนวน protect ที่แสดงโอ้
อืม
อีก skill
ไลค์โคโค่ก่อน
แวนเลีย เมื่อนี้โจมตี hit แวนการ์ดนะครับ counter blast หนึ่งจั่วหนึ่งอ่าหมดแล้ว เก่งนะเก่งตรงตี hit rear
อ่าตัวสุดท้ายของเกรดสามของออราเคิลทิ้งแท่ง
เป็น VR นั่นเองนะครับผม skill เกยช่องแวนการ์ดนะครับอู
แต่แต่ดีบอสแฟงมือมึงว่างมาเนี่ย
้ พะเออโอเค ผลรวมผลของ power ของเรียกของ trigger ที่ได้เช็ค
น้องลงมาเลยน้องลง
เพิ่มอีกห้าพัน
ไม่มีอะไรแล้ว
อีก skill เกยช่องแวนการ์ดนะครับ เมื่อนี้โจมตีนะครับ soul blast การ์ดเกรดสามทิ้งการ์ดในมือคุณ
เออ SP อ๋อ มันเป็น
ห้าใบ
อะไรใช่ปะ
และนี้ได้รับสาม
S S R มันกินเรียน
drive
กินเหรอ
กิน
จนจบการต่อสู้จำนวนการ์ดที่ต้องทิ้งจากมือคุณจะลดจำนวนเมกัส
เก็บเก็บ
ใน rear guard ที่มีคำว่าเมกัสในแถวหน้า
เดี๋ยวมันจะลบ
อืม
อะ
ก็คือจะทิ้งเหลือมากมากสุดก็ทิ้งแค่สาม
คือ
เอาซองมาใส่
คือพี่จะรีวิวตัวเก่งๆนะแล้วเดี๋ยวจะแกะยาวๆเลย
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวดูด้วยนะถ้าเกิด
คัดคัดเป็นปวนๆ
สรุป
ตัวตัวพวกปั๊มทองออกมันกิน SP หรือเปล่า ไม่ได้แยกแล้วใช่ป่ะ
กินไหมฮะบล็อกสาม
บล็อกสามกินไป
ได้ SP กี่ใบ
อ้าว
SP สี่ใบ
SP สี่ใบ
นะ
อ๋อ มันก็ไม่กิน
อ๋อ
อ๋อไม่
SP นะ
ของนี้
เอาหมดย่างต่อไปแคนอะไร
อ่าต่อไป เออนุบาครับ
ตอนแรกตอนแรกนึกว่ามันไม่ออก
อ๋อ
อนุบาลนะ
โหนี่ใช้ยันใช้ยันอนาคตเลยครับ อันนี้ skill เมื่อมันลง rear นะครับ ถ้าคุณมี unit สามใบหรือมากกว่า
เอาเก็บใส่กล่องได้ไหมเดี๋ยวต้องแยกแคนให้หมดก่อน
อืม เดี๋ยวนะ ก็แต่ละแคนก็แยกใส่กล่องแคนแคนนั้นไปไงเลยไม่ไม่ต้องกระซิบหรอกพูดได้เลย
แยกได้เลยใช่ไหมพี่
อันนี้ต้องใส่ซองก่อนไหมพี่ผม
อ่าเดี๋ยวรบกวน
ฮะ
อ่าอันนี้นารุ
ต้องใส่ซองก่อนไหม
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งอะไรนะ
ใส่นี้ใส่ซองกันไหมครับ
บอลขอซองหน่อยนะบอล
เสียว เสียวมัน
อืม
เสียวเลย
เอาเอากล่องซองมา
เสียวมือมือใครไปโดนแล้วมันไปกระแทกกับ
อ๋อ
อะ
ซอง
อันนี้เมื่อลง
ต่อป่ะ
rear นะครับ ถ้าคุณมี rear guard สามใบนะครับ ทิ้งมือหนึ่งมือคุณหนึ่งใบอยู่นี้บวกสามพัน
อ๋อไม่มีใช่ไหม
และถ้า และถ้า
เอาวางไว้เลยเอาวางไว้เลย
ถ้าบน damage zone
มานี่เดี๋ยวมานี่
คุณมีการ์ดหงายหนึ่งใบหรือต่ำกว่าเนี่ยจั่วหนึ่งแล้วหงาย dam หนึ่งโอ้เจ๋ง
อันนี้จะยุ่งเลยผมยก
เอาวางไว้ตรงนี้
SP แยกไว้
เดี๋ยวนะ
พี่ใส่ก่อนเลย
สกิลนี้เนาะ
SP สอง SP
ไม่ทันแล้วนี่ชุดสุดท้ายละ
มันมันหน่อย
อันนี้ไปไปไปอ่า
เอาต่อไปเกรดสอง อ่ามีมีคอมคอมเมนต์มาไหมคอมเมนต์ในในร้านเนี่ยบอกให้แฟงพูดมันๆหน่อย
พูดมัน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 
อืม
มันมัน
ต่อ
ก็ก็พูดมันมันนะ skill แวนเลียนะครับ เมื่อลงเมื่อลงแวนเลีย counter blast soul blast จั่วหนึ่งและตัวมัน
เอาจ่ายตังค์ถ้าเสร็จแล้วจ่ายตังค์ที่พี่บอลได้เลยนะครับ
ตัวมันบวกหกพันอีก skill เมื่อมันจบจบการต่อสู้ที่มันตีเนี่ย
เสร็จโอ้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 
เอ่อนำมันเข้า soul นะครับ แล้วนำ rear guard คูณหนึ่งใบขึ้นมือได้
แค่นี้ใช่ไหม
อ่าหมดแล้วคาถายักษ์ล่าง
นี่
อ่าหมดแล้วนินจาว่าไงโอคังเงะ
ต่อไป
โอ้ของนี้นารู้หมดเลย
skill แวนเลียนะครับ เมื่อมันลง
มีทิ้ง
คู่แข่งไม่สามารถ intercept ได้ และอยู่นี่บวกสามพัน
โกอยู่นี่
แต่แต่เออแต่พี่นะอ่า
skill อีก skill แวนเลียเมื่อจบการต่อสู้ที่การนี้โจมตีครับ counter blast หนึ่งเรียก rear guard ของคุณหรือคู่แข่งหนึ่งใบนะครับนำการนั้นกลับขึ้นมือเจ้าของ
พี่กำลังลุ้นอยู่นะว่าลายเซ็นเนี่ย ตั้นนี้พี่จะได้เปล่า
เอาของเขากลับขึ้นมือทำไมอะครับ พี่
ฮะ
เอาของเขากลับขึ้นมือทำไมอะครับ
เลี้ยงกู อ่ะต่อไปแฟรงค์ใบใบใบสุดท้ายเกรดสาม
อี skill อืม ยัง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 มีใบนึงไม่เหรอ
เอามีอีกเหรอเอามีอีกใบเว้ย
ใช่ใช่
เดี๋ยวก็รู้เกียร์สามทำอะไรได้
skill turn ละครั้งนะถ้าคู่แข่งมีการ์ดในมือสี่ใบหรือมากกว่าเนี่ย counter blast หนึ่งคู่แข่งเลือกทิ้งมือหนึ่ง
อืม
อีก skill เกิดช่องแวนการ์ดเหมือนกัน เมื่อ rear guard ของคู่แข่งถูกนำกลับขึ้นมือด้วยความสามารถของการ์ดคุณ คู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดที่มีเกรดเดียวกับการ์ดที่ถูกกลับนำกลับขึ้นมือได้
อ่า
เอ๊ะหมายความว่าไงครับ
ก็แปลว่าถ้าศูนย์ขึ้นมือก็ห้ามศูนย์กลางไงครับ
ถูกต้องครับ เพราะนี่คือเธอเราตีเขาเนาะ
แล้ว
เออ
พี่กำลังบอกเอาศูนย์มาเรียก G ได้ไหม
อ๋อพรีเมียมเนาะ
ได้ใช่ไหม
ได้
ได้ฮะอีกได้เหรอ
อาจจะ V V ไม่ได้นะอ่ะต่อไป
วีนี่วิบัติเลยถ้าเจอโอ้ย
เออเฮ้ยกระแทกมันตึ้งเลยเว้ย
skill ก็ช่องแวนการ์ดนี่เก่งมาก ไม่ถูกแวนการ์ดคู่แข่งโจมตีนะครับ counter blast
เดี๋ยวนะแป๊บนึงไอ้ยดึง
อะไร
ทำไมครับ
นะ โอเค
อ่าต่อ
เมื่อมันถูกแวนการ์ดคู่แข่งโจมตีเนี่ย counter blast หนึ่ง retire rear guard เราสองใบนะครับ และมันจะไม่ถูก
โอ้ตรงนี้ไปไหน
hit ก็ถือว่า rear guard retire rear guard เพื่อเป็น PG ไปเลย อีก skill ก็ช่องแวนการ์ดนะครับ turn ละครั้ง เมื่อ rear guard ของคุณถูกนำกลับขึ้นมือ คุณใน turn คุณ soul blast
อะไรอะไรคุณใน turn คุณอะไรมึง
เมื่อ rear guard ของคุณถูกนำกลับขึ้นมือคุณใน turn คุณ
อืมคุณในคุณ
เออ คุณและคุณเท่านั้น soul blast เกรดสาม
คุณใน turn คุณทุย แต่ดีแฟง
จั่วการ์ดโอ้ย
โกไปไหน
จั่วการ์ดเนี่ยอ่ะ soul blast เกรดสามจั่วการ์ดหนึ่งใบ call การ์ดสามใบจากมือคุณลงช่อง rear guard และ unit เหล่านั้นบวกห้าพัน
คุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผม
อุ้ยแกงส้ม
หยุดเหงา ต่อไป
หมดแล้ว
เอาหมดแล้วเหรอโกเกอร์
เฮ้ยเราย่อนึกว่าลืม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 เราย่ออันนี้เราพูดไปแล้วเหลือเหลือสองใบนี้สองสหาย
เอาเราย่องโอเคแคน อ่าตู้เย็นเราพูดไปตอนต้นคลิปแล้วใช่ไหม
พูดไปแล้วใช่ใช่ใช่
อ่าต่อไปก็เอาเกรดหนึ่ง
อันนี้อัศวินแห่งมิตรภาพเค skill
แต่น้อยแต่น้อย
เมื่อ เมื่อมันลงสนามจากมือคุณ counter blast ค้นหาอัศวินแห่งความภักดีเบดีเวียจากกองการ์ดคุณหนึ่งใบของช่อง rear guard และสลับกองการ์ดอีก skill กับช่อง rear guard เหมือนกัน ถ้ามัน boost ให้เบดีเวียเนี่ยมันจะบวกสามพัน
นี่เราแค่อ่านตัวเก่งๆนะ เดี๋ยวเราจะสรุปว่าตั้นหนึ่งอะได้อะไรนะ
อันนี้อัศวิน
ช่วงนี้เราก็แกะเราก็ฟังไปก่อน
แห่งความภักดีเบดีเวีย เมื่อมันลงจากมือคุณคุณสามารถ call อัศวินแห่งมิตรภาพเคจากมือคุณของช่อง rear guard ได้ถ้า call เนี่ยได้จั่วหนึ่งอีก skill ถ้ามันถูก boost โดยเคเนี่ยจะบวกสามพันก็คือถ้าทั้งคู่ในอยู่ด้วยกันนะจะตีออกสองหมื่นสี่พัน
โอ้โหสองพันสี่
คนไหนคือเคอะครับ
ฮะก็พุ่งพูดไปตรงเมื่อกี้ไง
นี่นี่ตัวนี้ไงตัวนี้เขียน
อ่าหมดแล้วครับ
อ่า เดี๋ยวเราเราจะข้ามไปดูที่เบ็ดเสร็จเลยสิบสองกล่องจะเป็นไรนะได้อะไรบ้าง อ่าเดี๋ยวไปดูกัน พี่น้องครับ เราเดินทางมาถึงบล็อกที่สิบสองแล้วครับ
หาลี่
ตัวลายเซ็นยังไม่ออกเลยครับ พี่น้องครับ แล้วพี่ดันทะลึ่งขายแล้วพี่เป็นความผิดพลาดของพี่เองที่พี่นึกว่าจะมีทุกตั้น เลยลงไปใน Shopee เล่นๆ ก็ไม่นึกว่าจะมีคนซื้อมาใครที่ซื้อมานี่
อ่ะแล้วตรงนี้ไม่แยกเหรอ
ที่ซื้อพี่ไว้นี่
โชคดี
โชคดีนะครับ ราคา ราคาไม่แพงด้วยครับ
โชคดีต่อน้องโชคร้ายต่อ
พี่จะต้องทำอย่างไรดีครับบอกสุดท้าย มึงไปแยกตรงนู้นเลยครับ
อ่า
ทักทักมาคุยหลังไมค์ได้นะครับ
มึงไปแยกตรงนู้นเลยครับ
ซ้ายเลยครับ
เปิดอ่ะ
นะเปิดไป
บอกปิดด้วยเหรอ
ไอ้มึงทำอะไรเนี่ย
อ้าวแจกจ่าย
เอามามามาทางเจริญหมดเลยตอนนี้
แจกจ่าย
พูดอย่างนี้
เอาพอแล้วพอแล้วมาเดี๋ยวกูเปิดเองตรงเนี้ยเอาพวกมึงเปิดมา
เปิดเปล่าเปิดเปล่า อุตส่าห์มาแบ่งกันเนี่ย
พูดพูดอย่างนี้ก็คือบล็อกนี้ต้องมาเนาะ
ถ้าไม่มานี่ก็คือจะ
บล็อกสุดท้ายอะสิบสองไม่มีก็ซวยอะ
เตรียมเตรียมเฮลั่นเลยนะ
โอ้มันโอ้เชิด
คนเราต้องมีความหวังครับ
เฮ้ยหลังดำ
ฉันจะเป็นความหวังให้นายเอง
การ์ดเราก็หลังดำหมดนะ
อ่ะเดี๋ยวกูเปิดเองไม่ต้องแล้วเดี๋ยวกูลุ้นเอง
หลังดำจีไง
ให้พี่ผมรู้
นี่กูลุ้นเอง
พี่พี่พงษ์ลุ้นสุดๆแล้วตอนเนี้ย
แม่งเสียวชิบให้พวกมึงแกะหมดยังเนี่ย
เดือนเอาป่ะ
แกะเลยแกะเลยเหลืออันแกะไปเลย โอ้ยมันมันยิ่งเจ็บปวด
อ่า เปิดเลยเปิดเลยเปิดอย่าเปิดอย่าเปิด
วันเวลา วันเวลาเจ็บปวดมันเข้ามาใกล้เรื่อยๆวะ
แวบ
โอ้ยโดนกล้องเลยกู
โจมตีผู้เล่นโดยตรง
โอ้ยเล็กเล็กสามสามซองเดี๋ยวกูจะแกะ โอ้ย
พี่พงโดนโจมตีผู้เล่นโดยตรง
โอ้ยหนึ่งตั้นไม่มีลายเซ็นเหรอเนี่ย
เอานะ
ที่เขาว่าว่า
อ๋อไอพี่มา
ไม่ได้ออก
เราแยกก่อน
ทุกตั้น
FP ครบยัง
มันเรื่องจริงเลยเนี่ย
นี่ใบที่สี่
เราแยกก่อนเราแยกก่อน
อ่าไอพิมพ์
ครบแล้ว
ไม่นะ
แหมได้ซองสุดท้าย
ซองสุดท้าย น้องครับ คนที่ซื้อพี่ใน Shopee ที่มีลายไอตัวลายเซ็นนะครับ พี่กำลังจะบอกว่า พี่จะขอโทษน้องนะครับว่า
โชคดี
มันไม่มีครับทำไงดีครับ สวยละกู ไม่นะ
แค่แค่แค่นี้
แล้วกูจะทำไงดีวะเนี่ย
มามาแยกขาย
เอาล่ะ
สวยละกู
ก่อนนะ
สวยละกู อ่ะเดี๋ยวพี่สรุปแล้วกันว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยว
เหมือนนุบาจะบล็อกเดียว
อ่านะครับ เราก็แกะมาแล้วครับทั้งหมดหนึ่งตั้นเราก็จะมี
เย
ตัวปั๊มทองมาห้า
้
มันมันเดิมเหมือนเคย
ตัว ส่วนลายเซ็นไม่ได้นะครับ เป็นความจริงนะครับ ไม่มีทุกตั้นนะครับ
อันนี้อะไรนะ
แล้วก็ SP ก็กล่องละสี่ใบ แล้วก็ในหนึ่งกล่องเนี่ย ในหนึ่งกล่องจะมีสุ่ม
อันนี้ต้องดูไหมว่ามันให้มาเป๊ะๆหรือเปล่า
มาเหมือนกันแหละ มันมีกี่แบบวะดูดูสิ
มันมีสี่แบบ แล้วก็มีไอจีที่แถมมาจาก
เผื่อเผื่อ
เฮ้ย
ตะจากต้านอะแบบ
มันให้มาพร้อมๆ
อ่ามีสี่แบบนะครับ
แบบเดียว
แล้วก็มีไอจีของพี่ที่ได้มาอีกสี่ตั้นละตั้นละอัน
ของพี่อะไรของผมแล้วตอนเนี้ย
เออทำไงดีวะเนี่ยไม่ออกเนี่ยเอานะครับ
บาร์
ไปกันด้วยความเซ็งเลยครับ bye bye